สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เมื่อวานนะครับเกมมีไฟล์แทรกเข้ามานะครับ ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาหลายคนนะครับว่าที่เกมแก้อะไรหรือเปล่านะครับแน่นอนนะพื้นฐานนะครับสิ่งที่ตัวเกมพยายามแก้ไขแล้วก็น่าจะต้องแก้อยู่เรื่อยๆนะก็คือ บั๊กต่างๆในเกมนะครับแล้วก็เรื่องของความเสถียรของเซิร์ฟเวอร์นะครับอาการหมุน login นะครับแล้วเด้งหลุดนะครับเมื่อสัก สัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนเรียกได้ว่าเป็นช่วงสักพักใหญ่อยู่เหมือนกันนะอันนั้นคือแย่มากครับคือเรียกได้ว่าหมุนติ้วติ้วเลยนะครับ login ก็เด้งหลุดนะครับซึ่งก่อนเมื่อวานเนี่ยก็ยังมีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับว่ายังเจอการหมุนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดกาชาครับเล่นโหมดต่างๆครับหรือว่า PVP คือ PVP เนี่ยผู้เล่นอาจจะเลิกเล่นไปเยอะ แต่ผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นก็เยอะมากเช่นเดียวกัน ID ที่ activate เป็นแสน ID นะผมบอกแล้วนะครับว่าเยอะมากยิ่งถ้าเกิดเขาเล่นโหมดใดโหมดหนึ่งหรือ PVP ช่วงปิดลีกพร้อมๆกันเนี่ยอาการหมุนน่าจะยังอยู่นะนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ตัวเกมเนี่ยต้องพยายามแก้ไขแล้วก็ต้องรองรับปัญหาตรงนี้ให้ได้นะครับส่วนที่เพื่อนๆถามเข้ามาต้องการฟังสิ่งนี้ใช่ไหมนะครับ มาครั้งที่ 3 แล้วนะครับ buff แล้ว buff ซ้ำ buff อีกนะครับมันขึ้นอยู่ในโหมดของ skill Ranger แน่นอน skill ของตัวใหม่แน่ๆนะฟองสบู่ยกลอยขึ้นไปกลางอากาศนั่นเองนะครับซึ่งผมว่ามันเป็นอันนี้นะครับมันไม่ได้ชี้ชัดนะว่าต้องเป็นอันนี้ครับมันเป็นกลุ่ม skill Ranger แต่ว่าตอนมาครั้งแรกเนี่ยก็คือตอนเซิร์ฟเปิดแล้วก็เมื่อประมาณสักเกือบ1สัปดาห์ที่ผมทำคลิปให้ดูว่าเฮ้ยไอตัวนี้มัน buff นะในหมู่บรรดาผู้เล่นที่มีอยู่นะครับเห็นตรงกันหมดเพราะว่าทดสอบแล้วแบบเฮ้ยมันยกลอยหลายตัวนะมันมีการข้ามให้เห็นค่อนข้างจะชัดเจนครับเรียกได้ว่าจะยังโดดเด่นในเกมนั่นเองอยู่ด้วยความที่ว่าเกมตั้งรับเนี่ย combo ตึงๆยังเยอะมากนะหยุด5นี่คือตัวดีๆเพียบเลยครับหยุด5นี่ตอนนี้ยืน1เลยนะครับแล้วจะเล่นเป็นตัวหนืดแร่หนืดตัวดีๆก็ยังมีอยู่นะครับหรือว่าเพิ่มแร่ 1,000 เนี่ยยังโหดมากๆตัวนี้มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้เบียดในเกมตั้งรับนะครับซึ่งนะครับเหมือนไฟล์ที่มาเมื่อวานเนี่ยลองรับเอาไว้ก่อนที่จะปรับจริงในวันพรุ่งนี้ตามนี้เลยครับวันพรุ่งนี้จะปรับใหม่ตามนี้วันนี้รีวิวให้ดูก่อนนะว่าก่อนปรับแบบปรับ skill ไปเลยมันจะโหดแค่ไหนแล้วพรุ่งนี้ปรับ skill แล้วโอ้โหน่าจะเถื่อนได้มากกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราดูนะจะมีการปิดเซิร์ฟระยะเวลาสั้นๆไหมหรือว่าข้อมูลแทรกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับได้เลยนะครับนะแต่ตู้กาชาเดี๋ยวเพิ่ม rate นะสุดสัปดาห์นี้นะครับเพิ่ม rate Ranger Gear นะครับใครยังไม่ได้จัดอยากได้นะอยากลองนะ Ranger Gear แพ็คต่างๆแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel นะครับร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ID ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะทั้ง Line Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับติดตามร้านลุงไว้มีโควต้าน้อยเข้ามาเราจะได้เปิดกาชาได้เองนะครับแต่ว่าเติมด้วย iOS ยังถูกมากๆนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มีแต่ Android อย่างเดียวนะเติม Ruby นะครับทัก Ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากลุงเปิดกาชาได้นะครับใครสนใจรีบไปจัดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทักแชทแล้วเงียบ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่@ลุง 988อ่ะดูแล้วเนี่ย อยากได้ไปลองเปิดก็ได้นะแบ่งเปิดก็ได้นะเดือนหน้าโคโรโบเน้นย้ำครับก็ยังอยากให้ใช้ Ranger ทางหลักก่อนนะครับพื้นฐานนะผมบอกก่อนนะสำหรับ ID ใหม่ๆเนี่ยปั้นตัว damage ตึงๆไปก่อนนะครับตัวทางครบเครื่องตัวทาง combo ปั้นตัวทางแบบนั้นไปก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ทีมมันโหดนะส่วน Ranger พวกนี้เนี่ยมันเป็นทางเสริมแต่ผมมองว่าถ้าเราเปิดได้ Ranger ตัวไหนก็ตามที่มันจะช่วย ID ของเราณเวลานั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน Ranger เรือจ้างนะพาไปส่งจนถึงปลายทางครับคือแต่ละ ID มันไม่เหมือนกันบางคนก็อยู่ลีกสูงแล้วว่าเขาต้องการตัวโหดมากๆแต่บางคนลีกอาจจะยังไม่สูง Ranger บางตัวเนี่ยผมมองว่ามันก็เหมาะนะเป็นตัวที่แบบว่านำมาเสริมทีมระหว่างทางครับก่อนที่ Ranger ตัวโหดๆจะมานะครับก่อนปรับนะคือพลังเวทโจมตีเดิมผมว่ามันสูงอยู่แล้วครับตัวเลข1,700กับ9ดาวเวล160เนี่ยนะครับตำแหน่งการยืนครับจุด290ถ้าปรับเป็น330บวกกับความเคลื่อนที่นะความเร็วการเคลื่อนที่ที่ไวอยู่แล้วเนี่ยเข้าตำแหน่งไวติด skill ไวน่าจะดีกว่าเดิมนะครับและท่านก็ไม่ได้ใช้เยอะมากอะไรนะครับ skill นี้นะครับ500 เปอร์6วินาทียกลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับห้ามฮิวเลือดต่อเนื่องนะครับฉะนั้นเนี่ย Ranger ตายกลางอากาศได้เราเห็นอยู่หลายตัวนะเพียงแต่ว่าทดสอบจริงๆเนี่ยพอมันมีเกาะเลือดขึ้นมานะครับก็ป้องกันได้นะแต่ชั่วคราวเท่านั้นครับบางตัวก็ตายบางตัวก็ไม่ตายไม่ตายหล่นลงมาทับอยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่าพอ buff ไปแล้วเราให้ดูแล้วนะยกแล้วยกอีกยกแล้วยกอีกสุดท้ายก็ตายนะครับคือเดิม500 เปอร์6วินาทีคูณไปก็ 3,000 ก็คือ30 เท่าครับหลัง buff นะครับเป็น800 เปอร์คูณ6 48 เท่าผมว่ามันน่าจะเถื่อน มากๆนะครับวันนี้ทดสอบกันด้วยเกียร์อัปเกรดธาตุกับ damage พลังโจมตีรวม1จุดเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า เดิมผมว่ามันก็โหดอยู่แล้วนะ เดิม damage ผมว่ามันก็น่าจะตึงอยู่แล้วนะครับ พอปรับไปอีกผมว่าน่าจะเห็นชัดเจนใครมีอัปเกรดธาตุน่าจะเห็นผลได้ชัดเจนนะหรืออาจจะลอง damage เป็น 2.3 จุดอะไรก็ได้ครับ หรือจะปวดแบบแค่ยกไปเฉยๆเพราะว่าจังหวะที่มันตกลงพื้นน่ะมันก็โดน Ranger ยิงตายได้อยู่นะ นี่โคลนเพื่อนครับ โอเคไปยิงเปี้ยง ชึบ อันนี้เป็นพิษนะครับโดนพิษเข้าไปนะครับ เกือบหมดหลอดนะอันนี้หมดไปประมาณ80 เปอร์ผมว่าหนักนะผมว่าหนักอยู่นะครับถ้าพรุ่งนี้ปรับปุ๊บโอ้โหพี่หนักกว่าเดิมแน่นอนใครมีเกียร์โดนนะอันนี้ผมไม่มีเกียร์โดนนะอาจจะได้ทดสอบให้ดูกันชัดๆนะว่าถ้าไม่มีเกียร์โดนเนี่ย มันจะช่วยติดดีได้มากแค่ไหน แต่เบื้องต้นผมบอกก่อนนะ ผมเคยทดสอบมาแล้วเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีเกียร์ดีๆ support สักนิดหนึ่งนะ อ่ะเนี่ยดูครับคือเดิม250จุดนะครับมันแคบมากๆนะครับอันนี้คือเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามีการข้ามชัดเจนนะอ่ะส่วนจะตายไม่ตายเนี่ยเราสังเกตได้นะครับว่าจังหวะที่มันยกลอยขึ้นไปเนี่ยบางตัวตายทันทีแสดงว่าพลังชีวิตมันเหลือน้อยมากขายังไม่ทันติดขายังติดพื้นอยู่เลยนะนิ้วก็ยังติดพื้นอยู่เลยนะยกขึ้นไปนิดเดียวตายเลยอันนี้คือเรียกได้ว่า damage มันแรงพอนะครับแต่ถ้าบางตัวมันอาจจะยกขึ้นไปนานนิดนึงเพราะว่าพลังชีวิตของ Ranger บางตัวอาจจะแบบถูก buff อยู่พลังชีวิตเต็มเหมือนเป็นตัวถึกอะไรประมาณนี้นะอ่ะแต่ตัวนี้ทดสอบให้ดูอีกครั้งอ่ะผมเอาตัวมาขวางนะเพราะว่าเกียร์ผมเปราะมากๆครับ เลยทดสอบ skill ของ Ranger นะครับอ่ะเจอ บราวยมทูตคือเกียร์ไม่น่าเกลียดนะอ่ะ summon มีอาการยกนานนิดหนึ่งนะครับซึ่งดูถึกกว่าตัวRanger นะครับตัว Ranger เนี่ย เหมือนจะแบบยกไปแป๊บเดียวก็ตายนะอันนี้เดี๋ยวผมต้องให้ดูดีๆนะเพราะว่าของผมเนี่ยความสามารถเนี่ยอันนี้โอ้โห คือยกไปแวบเดียวตายเลยนะครับอันนี้เห็นชัดเลยนะครับอ่ะซึ่งความแม่นก็ใช้คำว่ากลางๆดีกว่า จริงๆ skill ป่วนน่าจะแม่นได้มากกว่านี้โอ้ดูนะ อันนี้คือยกไปแล้วแบบตายเลยครับจะมีความต่างมากๆนะเกียร์ผมไม่ได้น่าเกลียดมากนักนะเกียร์เนี่ยผมเป็นพลังชีวิต1จุดนะในส่วนของเกียร์รองเท้าเลียวหนาดนะครับส่วนหลบต้านก็สูงนะนะครับต้านอาจจะแค่80ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ให้เห็นนะว่าถ้าใส่เกียร์ไม่ได้ตึงมากนักเนี่ย ยกหายได้อยู่อันนี้เห็นแตกต่างนะนี่ครับยก summon เนี่ยยังมีจังหวะที่ นี่ โอ้โหเดี๋ยวก่อน พี่เป็นว่าวหรือเปล่าทำไมมันลอยไปถึงขนาดนั้นนะเหมือนแบบอาจจะ ยกซ้ำแล้วซ้ำอีก ยกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ มันก็จะลอยขึ้นไปบนนู้นเลยนะเดี๋ยวผมลองเป็นพวก มืดตัวกิ๊กก๊อกหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวลองเป็นพวกท่านมืดตัวกิ๊กก๊อกดูแล้วกันนะครับว่ามันมีความต่างไหมเพราะเห็นมีหลายคนเนี่ยบอกว่า พอมัน ลอยขึ้นไปแล้วเนี่ยมันเหมือนมันมีอาการที่ไม่ได้ตายทันทีเมื่อเทียบกับตัวบาวโยมทูตอ่ะผมว่ามันแปลกนะผมว่ามันค่อนข้างแปลกคือเกียร์ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ มันน่าจะยกนานกว่านี้เมื่อเทียบกับพวก Ranger ตัวอื่นๆอ่ะมาเดี๋ยวลองดูกันนะครับ นะเป็นประเภท Ranger ธาตุมืดนะครับตัว ป่วนทั้งหลายพวกนี้นะเอามาติดทีมดีหมดครับสล็อตคนถามมาแล้วดีดูแล้วกันนะสล็อตนะเกียร์ไม่ได้โดนแน่นอนเลยครับโอ้โหเดี๋ยวพี่ตะตันจน มึนเลยครับ อ่ะ summon เมื่อกี้ summon ยกลอยไปแล้วนิดนึงนะแล้วก็ตายไปเลยนะครับ อ่ะดูตายอุ้ยก็ตายอยู่ดีอ่ะผมปลด auto ก่อน จะได้เห็นชัดๆนะว่าจังหวะที่ยกไปเนี่ยมันมีจังหวะค้างนานมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือแบบยกไปแล้วตายไปเลยนะครับ นี่ซูชินะยิงไปแล้วครับ กระเด็นนะครับคือพลังชีวิตลดลงครึ่งหนึ่งนะครับในตัวที่ไม่ใช่สายพลังนะถ้าเป็นว่องไวไหวพริบเนี่ยกระเด็นแล้วคือลดลงครึ่งหนึ่งนะ ถ้าไม่ได้ Ranger ไม่ได้มี skill กระเด็นนะ ไอตัว เม็ดบอลครับกับตัวซูชิอันนี้ผมใส่เกียร์ง่อยๆนะมันก็เลยอาจจะโดนยกทีเดียว แตกไปเลยนะครับ เดี๋ยวกระจายขอกระจายตัวก่อนกระจายตัวนิดนึง เหมือนมันจะยังไม่ทันโดนสักเท่าไหร่นะครับ โอเคมาระยะนี้นะให้เพื่อนมาขวางก่อนใส่เข้าไปโอ้โห summon slot summon ปิวเลยนะ ถ้าไม่มีอะไรขวางแล้ว เป็นยังไงบ้าง นี่นะพวก summon พวกนี้นะมีเอาไว้เป็นดีครับมีไว้เป็นดีนะคือมันขวางครับมันช่วยได้เยอะ โอ้โหช่วยเยอะจริงๆช่วยเยอะเกินนะครับ อาจจะให้ดูมันยกลอยก็ ตามนั้นถ้าตัวเปราะก็ปิวไปเลยนะครับ ถ้าตัวไม่เปราะก็อาจจะมีจังหวะที่ ยกลอยค้างนานนิดนึง กด auto ไปดูสิ โอ้โหโดน summon นะเอาเป็นประมาณนี้นะครับว่า มันมีความแปลกอยู่นิดนึงไปลองดูในคลิปเก่าก็ได้นะครับว่าหลัง buff ไปแล้วเนี่ยเราก็ยังเห็นอยู่นะครับว่าแบบเฮ้ยบางตัวจริงๆพลังชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ดูถึกกว่าตัว บาวยมทูตเลยนะครับแต่ทำไมมันถึงแบบว่า ดูกว่าจะตายอ่ะใช้เวลาค่อนข้างจะนานกว่าอ่ะทดสอบกับอีกหนึ่งตัว เอาเป็นธาตุแสงด้วยกันนะ ทดสอบกับตัว Sally Idol ครับซึ่งเกมเนี่ยตั้งใจจะทำมาเป็นตัว damage ตึงๆนะอันนี้ผมต้องใช้ตัวขวางนะเพราะว่าอยากจะทดสอบนะครับว่าเมื่อยิงเขาไปแล้วเนี่ย เขามีตายกลางอากาศไหมนะครับ ลงมาตายตรงพื้น นี่อย่างที่บอกว่าหลายตัวบางทียกไปไม่ตายนะมาตายตอนจังหวะที่ มาลงพื้นแล้วครับแล้วก็โดนยิงซ้ำเข้าไป ถ้าเกียร์โดนแน่นอนน่าจะดีกว่านี้นะอันนี้คือเกียร์ไม่โดนเนี่ยเราเห็นเลยนะครับว่า ยังไม่ได้แม่นสูงขนาดนั้นจริงๆเนี่ยป่วนเนี่ยน่าจะแม่นได้มากกว่านี้เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อเขาปรับให้มันโหดแบบโหดจริงๆนะ ซึ่งไม่ต้องกลัวครับถ้าเกิดปรับแล้วมันโหดโอเวอร์เกินเบอร์เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเกมก็ nerf เดี๋ยวเกมก็ nerf นะครับ นี่อ่ะเมื่อเทียบกับตัวซารี่ไอดอลซารี่ไอดอลเนี่ยถ้าเกิด9ดาวได้หยุด5วินาทีเขาก็ยังเป็น combo แล้วก็สามารถนำมาติดทีมได้นะครับส่วนฝั่งเราเนี่ยมันเป็นทางเน้นป่วนทาง skill นะซึ่งในเกมนี้ผมบอกแล้วนะ Ranger ตัวไหนที่มันใช้ดีจริงๆเนี่ยไม่ต้อง combo ความสามารถมันก็ใช้ได้ดีนะครับอย่างตัวหนอนแสงนะก็คือเอามาป่วน คือเกมก็คงจะตั้งใจให้เป็นแบบนั้นนั่นแหละแต่ว่ามันยังไม่เข้าตาสักเท่าไหร่ อ่ะลองเล่นเป็นทีมดูแล้วกันนะครับ ไปนะครับ เน้นย้ำนะคำถามนี้จะยังมาเยอะอยู่นะครับว่าแบบพี่ตัว damage จะปั้นตัวไหน max ดีนะครับก็คือ9ดาว max นะครับ ถ้ามีบาวล็อกยิ่งถ้าวิ่งด้วยโอ้โหดูยกนะครับดูยกเลยนะครับยิ่งถ้ามีโดนแน่นอนนะครับมีอัปเกรดธาตุนะครับผมยังยกให้บาวล็อกเป็นตัวที่ยังน่าปั้นอยู่นะในตัว damage นะครับ นะยังให้เป็นระดับหนึ่งนะเพราะว่ามันยังเป็น ใช้คำว่าเป็นตัวธาตุกลางนะครับสมมุติไปเจอน้ำไม้ไฟเนี่ยอัตราเป็น1ต่อ1เนี่ย damage เขาแรงพอนะผมใช้คำว่า damage เขาค่อนข้างจะยังแรงมากพอนะครับแต่ถ้าสมมติบาร็อก max ไปแล้วจะปั้นตัวอื่นด้วยไหมขึ้นมานะครับก็อาจจะดูทาง combo หรือเป็นการเจาะธาตุโดยตรงนะครับถ้าเป็นฝั่งของ ธาตุไฟเนี่ยผมยกให้ตัวของเมกุมินเป็นอันดับหนึ่งนะ เพราะว่าเมกุมินก็คือก็มีป่วน stun ด้วยนะครับแล้วก็มีหยุด5วินาทีด้วยครับทางฝั่งของธาตุไม้เนี่ยผมให้เป็นตัวของรูเดียสอันนี้เพื่อนๆต้องเลือกเอานะครับเป็นผมก็ปั้นนะสมมติทีมมีทางหยุด5วินาทีครับเมกุมินนะ damage ไฟนะครับรูเดียส damage ไม้แต่ว่ารูเดียสเนี่ยต้องเป็นรูเดียสของตัว season 2นะนะมันจะโหดกว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ คือผมมองว่า damage มีเอาไว้ตึงๆอ่ะ ทีมดีแน่นอนและยิ่งมันมี combo ด้วยนะ ก็จะยิ่งทำให้การใช้งานนะครับค่อนข้างจะง่ายขึ้นนะครับอ่ะยกขึ้นไปอีกแล้วครับ ยกติดง่ายได้เหลือเกินครับแต่ไม่รู้ว่าจะติดแต่ตัวไหนนะเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมมีโดนแน่นอนครับแต่ว่าเป็น damage จาก เหล้าลงเตรียมนะครับ มันก็น่าจะปะปนกันไปนะ อ่ะยกลอยไปแล้วลงมาอาจจะไม่ตายแล้วมาโดนภาพคืนซ้ำตามนี้นี่ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้นะ คือยกไปแล้วอาจจะไม่ตายนะครับ แต่ลงมาแล้วตาย มันต้องมีแน่ๆนะแล้วดูนะผมใช้ครับ มูนนะครับลาลาลอย2ตัวนะกบเหลือนะครับไม่มีอะไรมากนะกบเหลือนะตัว Ranger ตัวเก่าเยอะนะครับแล้วก็เอามูนหุ่นไลกาออกมาใช้ด้วย ดูนะยกแบบ ยกเถื่อนมากจริงๆอ่ะแล้วยิ่งพรุ่งนี้ buff อ่ะโหไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะยิ่งเถื่อนขนาดไหนนะครับส่วนจังหวะที่แบบว่ายกไปแล้วมันมีวิ่งวิ่งออกมาเนี่ยก็จะเป็นวงเป็น bug บ้างนะแล้วก็มีดูลอยเหนือไปกว่าชาวบ้านเขาอีกอะไรวะเนี่ยเป็นว่าวอีกแล้ว มันลอยขึ้นไปแบบ เหมือนแบบโดนยกแล้วยกอีกนะ แต่ก็ตามที่เห็นนะครับว่า มันอาจจะยกแล้วไม่ตายโอ้โหแล้วมีโอ้โหนี่อะไรเนี่ยหัวชนเพดานตายมีแบบนี้ด้วย <laughs> นะ ยกไปจนหัวชนเพดานตายเลยนะครับ โอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าในเกมเนี่ยมีอะไรแบบนี้เยอะเราก็เลยแบบว่าให้ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเอาแบบใช้ดีใช้ได้จับมาใช้ผมแนะนำแบบนี้นะใช้ดีใช้ได้ลองจับมาใช้ บางทีมนะครับ ลองใช้ Ranger ป่วนๆแบบนี้อาจจะช่วยทีมได้ดีก็ได้นะอย่างที่บอกว่าสมมติว่าใครที่จะรอแต่ Ranger ตัวเก่งตัวโหดมากๆสมมติปีหนึ่งออกมาสัก 2-3 ตัวอย่างนี้นะ ถามว่าเราจะต้องเปิดได้ครบไหมบางทีเราเปิดไม่ได้นะครับบางที Ranger บางตัวเนี่ยมันก็อาจจะดีมากพอนะครับในการที่ ช่วยเราเล่นระหว่างทางอ่ะช่วยดันลงดันลีกระหว่างที่จะรอ Ranger ตัวโหดๆเข้ามานะทีนี้เป็นมุมมองของผมนะที่ผมมองว่า เราไปมองข้ามอย่างเดียวมันก็ไม่ได้บางตัวมันอาจจะแบบว่า เฮ้ยก็ช่วยเราได้อยู่นะ นะแต่พื้นฐานก็ยังยึดเหมือนเดิมครับ Ranger ทางหลักๆครับตัวถึกตัวป่วน combo ความสามารถครับ ใช้ไปก่อนครับ เนี่ยหยุด5วิธีครับยังค่อนข้างตึงเปรี้ยมากๆครับ โอ้โหแร่ผมหมดเลยอะไม่เหลือแร่ปล่อยตัวเลยนะ ตายแน่ๆนะเนี่ยไทจิช่วยหน่อยโอ้โห โอ้โห อันอย่างเงี้ยผมเล่นตัวบินนะผมก็เลยปั้นภาคพื้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูทีมสักนิดนึง โอ้โห9ดาวแม็ก ตึงเปี้ยเลยครับ จระเข้ครับแร่หนืด แร่หนืดไอตัวนี้ก็แร่หนืดแร่หนืดกับร่างโคลนนะครับ แล้วก็เพิ่มแร่ 1,000 โอ้ยทำไมมันดูติดดีอะแต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าพวกความสามารถพวกนี้เกมเขาก็ buff nerf อยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อนข้างจะมีผลนะเวลาเขา buff เนี่ยมันก็โหดชัดเจนนะครับอย่างทีมนี้หยุด5วินาทีตึงๆเลย เดี๋ยวดูว่าจะไหวไหม เราก็จะมาป่วนนะครับยกลอย ลำนำโคนเพื่อนครับร่างโคนติด25 เปอร์นะถ้าช่วงไหนติดดีก็ติดดีเหลือเกินนะครับโคนเพื่อนนะครับติด30 เปอร์นะครับแต่ยกลอยเห็นนะ ยกเทือนอยู่ นี่ ตายไม่ตายไม่รู้ครับยกไว้ก่อน โดนเปลี่ยนร่างก็ยกลอยขึ้นไปได้นะ ยกได้หมดครับซัมมอนนะแล้วดูครับ ยกทั้งหมู่บ้านเลยอ่ะ ดูดิ นี่คือยังไม่ buff ผมบอกก่อนนะ ไฟล์เนี่ยมันเข้ามาคือน่าจะเตรียมพร้อมนะครับแต่ไฟล์ตัวเลขนะไฟล์ข้อมูลเนี่ยมันเป็น skill Ranger นะครับซึ่งก็แน่นอนแหละนะครับว่าเป็น ฟองสบู่ยกลอยนะครับ มาเล่นให้ดูเล่นให้จบไปเลยนะครับว่าเนี่ยผมปั้นมาแบบเนี้ย คือสุดท้ายเดี๋ยวถ้ามันโดน nerf โดนอะไรเราก็เอาไปเล่นในโหมดอื่นก็ได้ หรือพอมันกากเนี่ยระหว่างเนี้ยเดี๋ยวมันก็มี Ranger ตัวใหม่มาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดือนหน้าสมมุติโคโรโบมาโหดหรือ โคโรโบจะเป็น ยกลอยมาอีก ก็ไม่สามารถรู้ได้นะ ซึ่งก็เป็นไปได้นะมันอาจจะมาอีกนะครับซึ่งผมบอกไปแล้วว่าถ้ามันอยู่กับตัว damage ที่มันตึงมากๆไม่ต้องเป็น damage พิษเลยเป็น damage หนักๆจุดเดียวเลยบวกยกลอยไป ลงมายกขึ้นไปอีกเดี๋ยวก็ตายนะครับ นี่หรือบางทีเนี่ยยกจนแบบพื้นว่างก็มีอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เคาะป้อมไปพี่ ตึมง่ายๆครับ ทีมมันมีให้เลือกเยอะนะ แต่เราเปิดไม่ได้ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นเรื่องหนึ่งที่ก็ต้องละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ combo ที่ดีที่สุดก็คือ combo ที่เปิดได้นั่นเองนะครับ ลองเจอซ่อนเร้นหน่อยถ้ามีการบินมาก็ตัวใครตัวมันนะ เพราะผมตั้งใจปั้นมาเพื่อ ป่วนนะผมตั้งใจเล่นมาเพื่อป่วน โดยเฉพาะดูครับนี่ยกแบบยกเยอะยกเยอะยกเพียบ บางตัวตายบางตัวล้มบางตัวลงมา โดนภาคพื้นจัด ตามนั้นไปครับ โอ้โหก่อนปรับผมว่ามันก็ดูดีนะก่อนปรับก็คือใช้ดีนะเพราะว่ามันปรับมาแล้วนะมันปรับมาแล้วก่อนหน้านี้1ครั้งนะครับ เนี่ยและไอดีนี้ผมมีตัวการบินอยู่ด้วยนะมันก็น่าจะช่วยได้บ้างนะครับหรือบางคนอาจจะ ใช้ตัวของ ซันนี่หมักลุก ผลักไปยังแนวหลังนะครับก็คือยกขึ้นมาแล้วก็ผลักไปกองรวมกันตกลงมานะครับพอตกลงมาปุ๊บถ้าสมมติ Ranger มันเป็นจังหวะที่กองกันอยู่แล้วเรามีตัว damage แรงมากๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะซัดยกฝูงได้นะคือเรียกได้ว่าลองตัด combo ตามทีมที่มีแล้วกันนะครับซึ่งวันนี้นะขนาดยังไม่ buff นะใส่อัปเกรดธาตุด้วยนะก็เห็นผลบ้างไม่เห็นผลบ้างแต่พอใช้2ตัวปุ๊บนะครับแล้วก็โคลนเพื่อนอันนี้โคลนเพื่อนออกมาจะใช้ skill ได้นะโคลนเพื่อนจะไม่ติดความสามารถครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหมันคือแบบว่าการใช้งานมันดูซับซ้อนไปหน่อยอะว่ากันตรงๆนะค่อนข้างจะซับซ้อนมากๆครับแต่ว่านะตอนนี้ในกลุ่มผู้เล่นที่เขามีนะครับเขาเห็นตรงกันหมดนะว่าแบบเฮ้ยมันช่วยป่วนได้ค่อนข้างจะเป็นอย่างดีนะครับอย่างน้อยๆก็เกมนั่นเองเอามาใส่ในเกมบุกเนี่ยค่อนข้างจะช่วยได้เยอะเพราะว่าบางคนเจอทีมแบบนี้แล้วแบบเฮ้ยไม่เคยจะสู้ได้เลยว่ะแต่พอมียกลอยมาปุ๊บเนี่ยช่วยได้เฉย ดูแบบไม่น่าจะช่วยอะไรได้นะปรากฏว่าช่วยได้เฉยในเกมนั้นจะมีแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะนะฉะนั้นเนี่ยตัดสินใจเอาครับเดือนหน้าก็ collabo นะ ก็ไม่รู้ว่า Ranger ทางจะมาเป็นแบบไหนไม่สามารถรู้ได้แต่มานะตอนนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการปรับ buff skill อย่างแน่นอนนะครับ นะครับ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น800 เปอร์หนักเลยแน่นอนนะครับตำแหน่งยืนก็ดีขึ้นนะครับตัวอื่นๆไม่รู้นะครับจะเป็นพวกค่าแฝงนะครับที่หลบดีขึ้นนะครับยืนได้นานขึ้นจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องนำมาทดสอบนะอาคีรีปักเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูอีกทีนึงนะครับว่าจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะเพิ่ม rate นะคิดว่าน่าจะมาพรุ่งนี้นะครับหรือว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับอยากจัด Ranger จัดเกมจัดแพ็คนะแนะนำครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ID ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกมีแค่ iOS นะครับติดตามแล้วลุงไว้ครับมี Android จะได้จัดเองนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเติมด้วย iOS ทางลุงก็มีบริการพิเศษนะครับ Ruby นะครับแพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆเติมจากร้านลุงนะฝากลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับใครสนใจรีบไปจัดได้เลยครับเดี๋ยวผมแปะในร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทางเซ็เงียบ add ไลน์ไปถึงช่องทางครับที่@ ลุง988อ่ะใครใช้อยู่แล้วมาคอมเมนต์บอกสักนิดหนึ่งนะเกมปรับไปแล้วมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับว่ามันจะโหดมากขึ้นสักแค่ไหนครับเอานี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ